สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาหลานมานอนนำเด้อพี่น้องเด้อเอาตาเมกมานอนนำเด้อ นอนอู คันบ่ได้นอนอูเพิ่นนอนบ่หลับเด้ ไกวใส่อูจังได้นอนจังได้หลับนี่ เอาอูขึ้นมาแขวนทั้งเฮือนเลย เอาเอาหลานมาเลี้ยงจักพักเลยแหละ จนแม่เพิ่นดังเพิ่นดีพุ่นแหละ ย่านเพิ่นซูนดังแม่เพิ่นนะ ถ้าเบิ่งเด้อผล <laughs> ออกมาแบบใดจักแบบแนวใดก็ถ้าเบิ่ง อยากงามเนาะเฮ็ดจั่งใดอยากสวยอยากงาม เพิ่นว่าอีแม่เจ้าลูกเฮาไปเลี้ยงก่อนเด้อเพิ่นว่า เพิ่นอยู่นำแม่ก็สออยู่ได้ บ่อยู่หายแอบเฮ็ดกับข้าวก็ยากเฮ็ดหยังก็ยากนะคันอยู่นำแม่น่ะ บ่ได้ลิ้น คันว่าพี่ก็สำบาย เพิ่นลิ้น เอามาตำอิดมาวางคำนี้ เต้นเดาะเต้นดองบัดคึดพ่อมาผัดไหวากวาก <laughs> มันคึดพ่อคิดฮอดแม่นะวะ ไหกากากย่างไปย่างมาอยู่เทิงเฮือน ย่างลงไปลงตารางขึ้นมากลับเทิงเฮือนมาขี่หลังแม่ นมไม่กินก็บ่กินป้อนข้าวก็บ่กิน เอาน้ำไม่กินก็บ่กิน นอนอูบ่วะ บอกให้นางน้อยเพิ่นเอาอูมาแขน แขนอูเอานมไม่กินบาดนี่ นอน อืม รับปุ๋ยไว้เพิ่น ฟังเบิ่งบัดเบิ่งเด้อดังอันนางอ้นสิเป็นแนวใด เฮ็ดหมดเท่าใดแหละเฮ็ดอีหยังแหน่แหละแต่งอิหยังแหน่บ่ก็หลายอย่างอยู่ได้มันมีโปรโมชั่น เขามีโปรโมชั่นให้แล้วก็มีอิหยังแถมให้สิบอย่าง ที่เพิ่นไปเฮ็ดเนี่ยอยู่ในนี่แหละสวรรค์บนไดโนเสาร์เด้อพี่น้อง บนไดโนเสาร์นี่แหละใกล้ตลาดหลักแปด เฮ็ดกะ ก็แพงอยู่ได้ละ หมื่นแปดคือว่านั่นนี่แหละ หมื่นแปด ที่แรกว่าเท่าใด บ่แพงบัดไปแล้วมีอันนั้นอันนี้แน่สิเฮ็ดให้หยังสิดึงหยังแน่นะ แม่หมอนก็บ่ฮู้ดอกเบิ่งในคลิปเพิ่นนะ เขาเบิ่งในคลิปเพิ่นเด้อคลิปนางอ้นเด้อพี่น้อง ไปกับแม่น้อยไปกับน้าสาวเพิ่นเออถือกันอยู่ดอกร้านกับน้าสาวนะ ติดกันมาล่อมมาล่อมนะ น้าสาวก็อยากงามอยากสวย ถือกันอยู่ดอกเพิ่นนะ คนนั้นก็อยากเฮ็ดผู้นี้เฮ็ดแล้วก็ร้านอยากเฮ็ดแล้วผู้น้าสาวก็อยากเฮ็ดนำเลย พากันไปแหละ มาแล้วเดี๋ยวนี้นะฮอดเฮือนแล้วโทรมาเมื่อกี้นี่ ตามข่าวลูกเพิ่น นอนแล้ววะตาเมกนอนแล้ว เสื้อผ้าก็เอามาแล้วนมก็เอามาแล้ว สิให้ห่างแม่เพิ่นเบิ่งเด้อให้แม่เพิ่น เพิ่นละเป็นเดือนเพิ่นละสิเอาตาเมกมาเลี้ยงนี่ สิบ่ให้เห็นแม่เลยแหละ มันสิเป็นอะไร ให้ดังเพิ่นดีคักซะก่อน <laughs> เฮ็ดมาเพิ่นใหม่ๆเพิ่น ลูกไปซูนไปตบหน้าตบหยังโอ้ยตายเลยนะ ก็สิพังซะแหละเสียความงามสิไปเฮ็ดใหม่แหละ เดี๋ยวนี้มันทันสมัยเนาะพี่น้องอยู่ลาวเฮาก็มีหลายหม่องได้สวรรค์เขตนี่ก็ได้ มีหลายหม่อง แต่ช่วงที่แรกหันแพงแพงเฮ็ดหยังก็แพงเป็นเท่าใดหมื่น เดี๋ยวนี้มันมีหลายแหละ มันก็ถือบ่แพงพอเฮ็ด ดึงหนาดึงหยังห้อยไม้ห้อยอันนี้ก็ ก็ถ้าบ่แพงปานใดก็ ก็พอเฮ็ดอยู่ มันมีหลายร้านนะ มีหลายโบนที่ทำสุขความงามนะ สวรรค์มีหลายโบนในสวรรค์นะ ว่าแต่เจ้าอยากไปเฮ็ด ไปหาลูกค้าให้เขานี่กาเขาได้ลูกค้าไปให้เขานี่กา เขาก็ ทำให้เจ้าฟรีอีกเฮ็ดให้ฟรี ปัญหาลูกค้าให้เขานั้นแบบนั้น มัน ก็มีโปรชั่นให้ มีอันนั้นอันนี้ให้มันก็มีดีอยู่ มันก็สาขามันมีหลายสาขาเขาก็แบ่งมาเวียงจันทน์แน่สวรรค์แน่ ปากเซแน่ อืม ก็หลายสาขาเขาใหญ่ ใหญ่อยู่แต่ละหม่องนะ เฮ็ดอันทำความงามความสวยนี่นะ ถ้าเบิ่งผล <laughs> ผลออกมามันสิเป็นแบบใดถ้าเบิ่งลูกสาวกันเด้อแม่มอนก็อยากให้เพิ่นงาม ดีใจเลยพี่น้อง เห็นลูกเฮ็ด ไปแต่งความงามความสวยนี่แม่มอนดีใจจ้ะ อยากให้แต่ง คันพ่อแต่งก็อยากให้แต่งก็เบิ่งเงินเบิ่งคำเฮามันพอเฮ็ดบ่ อืม บ่แม่นว่ามีเงินส่ำนี้ แต่ไปโปะใส่อันความงามหมดแล้วสิกินหยังเนาะ เราก็ต้องจำแนกเออกูเฮ็ดส่ำนี้เงินกูก็ยังเหลือส่ำนี้กุมเดือนกุมดาว แล้วก็ไปเฮ็ดบ่ได้ห้ามเรื่องอยากงามนี่ให้งาม ยังหนุ่มยังน้อยเนาะ เฮ็ด แต่เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นก็ยังเฮ็ดเพิ่นมีเงินเพิ่นยังไปเฮ็ดไปดึงหน้าดึงตาห้อยไม้ห้อยหยัง เห็นบ่ก็เจ้าเฮ็ดออกมาน่ะ งามแต่ทางไทยทางนั้นก็เห็นอัน แม่บานเย็นเพิ่นเนาะโอ้ยเพิ่นเฮ็ดออกมานะ งามเปิ่นเวินอยู่ แต่เพิ่นไปเพิ่นเฮ็ดอยู่ไสอยู่ ต่างประเทศหรืออยู่ไสแหละอันนี้ก็แม่มอนก็บ่รู้ เห็นเบิ่งใน โทรทัศน์ดอกเบิ่งในโทรศัพท์ดอก งามอีหลี คุณแม่บานเย็นลากแก่นงามงาม แล้วก็ผู้ใดอีกเนาะ ชื่อเพิ่น ผู้ชายนะก็เฒ่าเป็นจักเทื่อน่ะก็ได้ คนเฮาน่ะมีเงินก็เฮ็ดได้หมดทุกอย่างเนาะ พอแต่ให้มีเงินคือว่านั่นแหละ อิหยังก็เงินเงินใส่เงิน เฮ็ดได้เบิด ซี้ให้เป็นก็เป็นซี้ให้ตายก็ตายเงิน ซื้อซี้ใส่หญ้าหญ้าตายเพิ่นว่า ซี้ใส่เจ้านายก็เจ้านายตกถังคือเพิ่นว่านั่นนะ <laughs> มันเฮ็ดได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเงินอำนาจเงิน แต่ สิ่งที่ซื้อบ่ได้คือใจเด้อพี่น้อง ก็บ่หมายว่าซื้อได้ทุกอย่างบ่บ่ทุกอย่าง ยังมีอย่างหนึ่งซื้อบ่ได้ คือใจคน ซื้อได้แต่กาย ใจคนซื้อได้แต่กายซื้อคนนะ ซื้อใจบ่ได้ เห็นบ่ผู้เฒ่าเพิ่นเอาเมียสาวเอาเมียน้อย เพิ่นมีเพิ่นรวยเพิ่นก็จะได้เมียสาวเมียงามเนาะ เจ้าก็เอาได้อยู่ เจ้าก็ได้แต่กายเขาแต่เจ้าบ่ได้ใจเขา แม่นบ่พี่น้อง เด็กน้อยเขาก็อดเอาซื่อๆนอนนำเจ้าเจ้าดมเจ้าหอมเขาก็อดเอาซื่อๆ เพื่อเงิน ก็เขาจะได้เงินซื่อๆแต่ว่าเขาสิฮักเจ้าแบบจริงใจบ่บ่บ่มี เจ้าก็ได้แต่กายเขาหั่นแหละแต่เจ้าบ่ได้ใจเขา มันเป็นแนวนั้นผู้เฒ่าได้เมียสาวนะ ผู้บ่าวได้เมีย แก่เพิ่นว่าผู้บ่าวได้เมียแก่ก็ส่ำได้ ส่ำได้ควายสาวแม่เพิ่นว่านะ ผู้บ่าวน้อยได้เมียแก่ส่ำได้ควายสาวแม่ ยังอยู่ได้ควายสาวแม่ เป็นทั้งแม่หนึ่งมาเป็นทั้งแม่ เป็นทั้ง เมีย เป็นทั้งเอื้อยเป็นทั้งผู้นำ มันก็ดีแบบนั้นเนาะ อืมอันนี้พี่มอนก็เว้าตามผู้เฒ่าเพิ่นเว้าเด้อมันก็ดีแม่นอยู่ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ผ่านประสบการณ์มาหลายคุมื้อนี่ เด็กน้อยอยากเอาแต่เมียรุ่น รุ่น เอื้อยรุ่นแม่พุ่นแหละคุมื้อนี่นะ รุ่นเอื้อยยังบ่ปานใดรุ่นป้ารุ่นแม่ว่าซั่นซะ เขาเอาคุมื้อนี่ได้ หลายคู่ได้ เอาเด็กน้อยคือกันนะมันอยู่นำกันบ่เยิด บ่เหิงคราวเดียวก็ปะกัน บ่มีเงินให้เขาใช้บ่มีเงินเขาเล่นเขาเที่ยวก็ ก็ไปเลยเด็กน้อยคุมื้อผู้หญิงคุมื้อนี่เก่งกินเหล้ากินเบียร์ ลิ้นเซอร์ผู้หญิงก็เก่งได้อืมมันมันบ่แม่นแต่ผู้ชายได้ เขาเก่งเขาบ่ย้านผู้ชายผู้หญิงคุมื้อเด็กน้อยคุมื้อนี่ มันมันก็เปลี่ยนไปแต่ละทันสมัยแต่นั่นเนาะมันก็เปลี่ยนไป มันบ่คือแต่เก่า ผู้หญิงเฮาแต่เก่าน่ะสมัยแต่กี้นั่นโอ้ยอยู่เรือนอยู่ซานบ่ได้ไปไสแหละ อยู่นำพ่อนำแม่ ฟังความพ่อความแม่เลย เฮาแต่กี้นะ เด็กน้อยคุมื้อนี่เซินเด้อคันไปฮ้ายเพิ่นหลายเพิ่นแฮ่งเฮ็ดใส่ซ้ำเด็กน้อยวัยรุ่นคุมื้อนี่บ่ว่าลูกไผลูกไผคือกันหมด บ่กล้าเว้าฮ้ายใส่เพิ่นได้ย้านเพิ่นหนี ย้านเพิ่นหนีปะย้านเพิ่น ไปแนวบ่ดีนะยั่วเอาเลย เว้าดีเอาเลยยั่วลูกนะผู้ใดมีลูกสาวคุมื้อนี่โอ้ยลำบากเลยแหละ ยาก เอาคุยกันไปหลาย <laughs> ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาตาเมกมานอนนำเจ้าหน่อยจังสิอุ้มเพิ่นเข้าไปในบ่อน นอนคักๆซะก่อนหากะหลับ เดี๋ยวก็สิอุ้มเขาบ่นอน นอนนำยายเอาคลิปนี้กับแม่มอนไปก่อนเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ ให้ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า บาย